สรุปดวงพระราหูย้ายราศีส่งผลอะไรกับชาว 12 ราศีดูคลิปนี้ทีเดียวจบครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสรุปดวงนะครับพระราหูย้ายราศีนะครับ ส่งผลอะไรต่อคนเกิดทั้ง 12 ราศีนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากทำ wallpaper สวยๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ คุณจะได้ wallpaper เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ พระราหูเนี่ยให้ดูนิดนึงนะครับ ตอนนี้พระราหูนะครับย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เจ้าภาพก่อนก็คือราศีมีนนะครับ รอบนี้นะครับพระราหูนะครับ คนเกิดราศีมีน พระราหูเนี่ยย้ายมานะครับจากภพ วินาศนะครับ เข้าสู่ภพตนุนะครับ พระราหูส่งผลยังไงกับคนเกิดราศีมีนนะครับ วินาศเข้าตนุแล้วเป็นพระราหูนะครับ ก็ทายได้ว่าคนเกิดราศีมีนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวคราวจากคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับ เรื่องที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยถ้าจบไม่ลงจริงๆเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาเกิดซ้ำในรอบนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่ดีนะครับ พระราหูเนี่ยหมายถึงเงานะครับ หมายถึง ออนไลน์นะครับ คือออนไลน์เนี่ยใครที่เกิดราศีมีนและทำออนไลน์เนี่ยอาจจะปังอาจจะรุ่งได้นะครับ เพราะว่าจริงๆออนไลน์เนี่ยมันก็คือเราก็ลงคลิปไปมันจริงๆมันไม่ใช่เรานะครับ พระราหูเนี่ยหลักๆคือแปลว่าเงานะครับ ดังนั้นเนี่ยคนเกิดราศีมีนอาจจะปังจากการทำออนไลน์ในรอบนี้ก็ได้นะครับ ที่คนสมัยก่อนเขากลัวเนี่ยเพราะสมัยก่อนมันไม่มีออนไลน์นะครับ แต่สมัยนี้มันมีแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ต่อมานะครับ คนเกิดราศีเมษนะครับ ราศีเมษเนี่ยพระราหูย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะครับ ซึ่งจริงๆพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าบ้านของ ภพลาภะนะครับ ลาภะราหูเข้าสู่ภพวินาศนะครับทายยังไงได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเอาเรื่องดาวก่อน ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวที่เรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะให้ความหนักนะครับ ปีครึ่งที่ผ่านมาคนเกิดราศีเมษก็อาจจะรู้สึกหนักๆเหนื่อยๆมีเรื่องเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แต่ตอนนี้เข้าสู่ภพวินาศแล้วนะครับ ก็ทายได้ว่าคนเกิดราศีเมษเนี่ยมีเรื่องให้โล่งใจไปเปราะหนึ่งนะครับ แต่เรื่องของลาภะหรือโชคลาภเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้เด่นเหมือนตอนที่กุมลักษณ์อยู่นะครับ เรียกได้ว่าก็ได้อย่างเสียอย่าง เพราะว่าพระราหูเป็นเจ้าเรือนที่ดีนะครับ อย่างเรือนราภะนะครับ ก็คนเกิดราศีเมษเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยน้อยลงนะครับ มีเรื่องให้หน่ายใจน้อยลง แต่เรื่องโชคลาภเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อน นะครับ ต่อมาราศีต่อมาคือราศีพฤษภนะครับ คนเกิดราศีพฤษภเนี่ยพระราหูนะครับ เป็นเจ้าเรือนกัมมะนะครับ ก็คือการงานนะครับ ก็ตอนนี้พระราหูอยู่ภพลาภะนะครับก็ทายได้ครับว่าคนเกิดราศีพฤษภเนี่ยดวงจะดีในเรื่องของโชคลาภนะครับเพราะว่าพระราหูย้ายเข้าสู่ภพลาภะคือภพแห่งโชคลาภนะครับจะมีโชคมีลาภนะครับมีงานเข้ามาเยอะพอสมควรเลยสำหรับคนเกิดราศีพฤษภเรียกได้ว่าย้ายรอบนี้นะครับดีมากๆกับคนเกิดราศีพฤษภถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็คนเกิดราศีพฤษภก็ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับแล้วคุณจะยิ่งได้ดีเข้าไปอีกนะครับต่อมาราศีมิถุนนะครับราศีมิถุนนะครับอ่ะคนเกิดราศีมิถุนนะครับพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะ นะครับอ่ะก็ ย้ายเข้ามาสู่ภพกัมมะนะครับเรียกได้ว่าพระราหูเนี่ยย้ายเข้ามาสู่ภพกัมมะเนี่ยเรื่องงานของคุณเนี่ยก็ทายได้นะครับว่าจะมีเรื่องเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับต้องลุยต้องสู้ต้องฝ่าฟันชีวิตพอสมควรนะครับเพราะว่าพระราหูเนี่ยจริงๆนอกจากเรื่องของโชคลาภแล้วก็หมายถึงความหนักความเหนื่อยด้วยนะครับดังนั้นคนเกิดราศีมิถุนเนี่ยช่วงนี้เป็นชีวิตที่หนักที่เหนื่อยนะครับงานเยอะงานแยะพอสมควรนะครับดังนั้นใครนะครับที่เกิดราศีมิถุนช่วงนี้ก็อดทนนิดนึงนะครับมีงานเข้ามาเยอะพอสมควรเลือกงานให้ดีนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ต่อมาราศีกรกฎนะครับพระราหูนะครับเป็นเจ้าเรือนมรณะย้ายเข้าสู่ภพสุภะนะครับพระราหูเนี่ยก็ ขอทายอย่างนี้กันแล้วกันว่ามรณะเข้าสู่สุภะและเป็นพระราหูนะครับก็ทายได้ว่าคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ที่จะเด่นจะดังนะครับแต่พยายามทำอะไรอย่ารุนแรงเกินไปนะครับทั้งการใช้คำพูดการใช้ ภาษามือการท่าทางต่างๆอะไรพวกนี้พยายามอย่าให้ดูรุนแรงพยายามทำให้มันดูซอฟต์ๆนะครับจะดีกับคนเกิดราศีกรกฎนะครับต่อมาคนเกิดราศีสิงห์นะครับคนเกิดราศีสิงห์นะครับพระราหูเป็นจริงๆเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะย้ายเข้าสู่ภพมรณะนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเราต้องดูเรื่องภพกับดูเรื่องดาวพระราหูนะครับเรื่องภพเนี่ย อาจจะไม่ค่อยดีมากสำหรับคนเกิดราศีสิงห์ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนนะครับวิธีแก้ก็ง่ายๆนะครับไปเที่ยวด้วยกันนะครับหรืออาจจะ ใช้คำว่าอาจจะไม่ได้นอนเตียงเดียวกันอาจจะนอนแยกนอนหันไปคนละทางอะไรแบบนี้อันนี้เป็นวิธีแก้เคล็ดนะครับหรือคนเกิดราศีสิงห์นะครับคราวนี้มาทายเรื่องดาวพระราหูบ้างนะครับดาวพระราหูอยู่ในภพมรณะนะครับก็ทายได้ว่าคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยชนะอุปสรรคปัญหาชนะศัตรูชนะ คนที่คิดจะมาเป็นคู่แข่งใครที่ปองร้ายคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ยากนะครับต่อมาคนเกิดราศีกันนะครับราศีกันนะครับ พระราหูเป็นเจ้าเรือนอริเล็งรักโอ้โหตำราโบราณว่าไว้ว่าพินทุบาทนะครับพินทุบาทดวงแตกดวงช้ำก็คนเกิดราศีกันไม่มีอะไรจะพูดเลยฮะต้องสู้ชีวิตพอสมควรนะครับด้านดีก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำออนไลน์การทำธุรกิจนะครับด้านเสียก็คือให้ระมัดระวังอุปสรรคปัญหาเข้ามานะครับก็คนเกิดราศีกันก็บูชาพระราหูอุทิศบุญกุศลให้ท่านแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรนะครับต่อมาราศีตุลนะครับราศีตุลเนี่ยพระราหูนะครับเป็นเจ้าเรือนปุตตะย้ายเข้าสู่ภพอรินะครับปีครึ่งที่ผ่านมาพระราหูเล็งรักเจอเรื่องหนักๆเหนื่อยๆมาเยอะนะคนราศีตุลเนี่ยแต่ตอนนี้สบายตัวขึ้นแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าคนเกิดราศีตุลพ้นเคราะห์พ้นภัยไปแล้วนะครับแต่ว่าก็อย่าไปหาเรื่องอะไรใส่ตัวอีกนะครับเพราะว่าก็เรียกได้ว่า มีสิทธิ์ที่จะเจอเรื่องเหมือนกันนะครับถ้าไม่หยุดหาเรื่องใส่ตัวเองก็จะเจอเรื่องได้นะครับแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆเราใช้ชีวิตแบบ สงบสงบเราก็จะได้อยู่อย่างสงบสงบนะครับต่อมาราศีพิจิกนะครับพิจิกเนี่ยพระราหูเป็นเจ้าเรือนพันธุนะครับบ้าน พ่อหรือที่ดินนะครับเข้าสู่ภพปุตตะนะครับ ก็ทายได้ว่าคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสที่จะได้บ้านนะครับได้ที่ดินนะก็คนเกิดราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอกับสิ่งดีๆนะครับได้ทรัพย์สินที่มันใหญ่ๆนะสำหรับใครที่เกิดราศีพิจิก ธนูนะครับ ธนูพระราหูเนี่ยอยู่ในภพสหัชชะแล้วก็ย้ายมาสู่ภพพันธุนะครับก็ทายได้หลายนายอยู่นะครับแต่คนเกิดราศีธนูเนี่ยก็ทายได้ว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างในบ้านที่ต้องแก้ไข นะครับให้ระมัดระวังนะครับเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านนะครับอะไรก็ตามแต่เรื่องในบ้านเนี่ยพยายามอย่าเอาออกนะครับพยายามอย่าเอาความในอย่านำออกความนอกพยายามอย่านำเข้านะครับคนเกิดราศีธนูเนี่ยก็หลักๆคือเรื่องบ้านนะครับแล้วก็ให้พ่อแม่ของคุณดูแลสุขภาพด้วยจะดีนะครับราศีมังกรนะครับราศีมังกรเนี่ยพระราหูจริงๆเป็นเจ้าเรือนกดุมภะนะย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะเนี่ยก็ทายได้ว่าคนเกิดมังกรต้องเข้าสังคมบ้างนะครับการเข้าสังคมไปหา connection ต่างๆเป็นเรื่องที่ดีนะครับการเข้าสังคมเพื่อ หาคนรู้จักหา connection หา การต่อยอดถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับคนเกิดราศีมังกรต้องเข้าสังคมจึงจะดีครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะราศีกุมคนเกิดราศีกุมเนี่ยพระราหูเป็นดาวประจำตัวนะครับก็อย่างที่บอกไปต้องอยู่กับพระราหูตลอดชีวิตนะฮะไม่ได้น่ากลัวแต่พระราหูสำหรับคนราศีกุมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดด้านดีคือเรียกทรัพย์ด้านเสียก็คือค้นทรัพย์นะครับเพราะว่าถ้าพระราหูอยู่ภพกระดุมพระเนี่ยมีตำราทายกันไว้ว่าพระราหู ค้นทรัพย์นะครับแต่ถ้าทักษะคุณดีนะครับก็จะเป็นขนทรัพย์ดังนั้นเนี่ยตอบไม่ได้จริงๆว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นขนอยู่ที่ทักษะของแต่ละคนนะครับถ้าเป็นสีนะครับเป็น สีเนี่ยเรียกได้ว่าขนทรัพย์เลยสบายนะครับแต่ถ้าเป็นกาลีเนี่ยค้นอันนี้เหนื่อยนะครับแต่ว่าคนเกิดราศีกุมเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือเป็นดาวประจำตัวคุณไงก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นราศีอื่นเนี่ยแล้วมาอยู่ภพกดุมภะเนี่ยโอ้อันนี้เหนื่อยหนักแน่นอนนะครับ โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก่อนไปนะครับใครอยากบูชาเหรียญพระราหูสวยๆแบบนี้ นะครับก็ทักมาได้นะครับมีตอนนี้มีเหรียญเดียวนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันสวัสดีครับ